รายได้ของเรานั้นมันหดลงหรือมันน้อยลง เราอาจจะขยันมากกว่าเดิมด้วยซ้ำไป อาจจะทำงานมากกว่าเดิมด้วยซ้ำไป แต่รายได้มันไม่พอกับรายจ่าย เพราะว่าบางทีหนี้สินมันก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมภูริฟิล์ม Channel ครับ กลับมาพบมาพูดคุยกันอีกครั้งนะครับ ในข้อคิดข้อธรรมตามคำสอนของพระพุทธเจ้าอีกเช่นเคยครับ คลิปนี้ผมเองก็จะมาแบ่งปันข้อคิดข้อธรรม ในเรื่องของ การที่คุณผู้ชมถามมาเกี่ยวกับ เรื่องของความท้อแท้นะครับ ความหดหู่ รู้สึกไม่มีกำลังใจในการใช้ชีวิต ก็จะมาแบ่งปันกับคุณผู้ชมนะครับ ว่าเวลาที่ผมเองรู้สึกท้อแท้ หรือรู้สึกหมดกำลังใจ รู้สึกไม่มีพลังที่จะดำเนินชีวิตต่อไป ผมเองทำอย่างไร ซึ่งหลักๆแล้วนะครับ ผมเองก็นำธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาปรับใช้ แต่เวลาในช่วงที่เรามีความทุกข์ หรือในช่วงที่เราหมดกำลังใจที่จะใช้ชีวิต มันก็ยากที่เราจะระลึกถึงธรรม คำสอนของพระพุทธเจ้านะครับ ถ้าเราไม่เคยฟัง หรือเราไม่สามารถที่จะจำคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ ดังนั้นเวลาที่เรามีปัญหากับชีวิต เราก็จะจมอยู่กับปัญหา เราไม่สามารถที่จะนำธรรมมาใคร่ครวญนำธรรมที่เราเคยฟังนั้นนำมาพิจารณาได้ ดังนั้นหลายๆท่านเองนะครับ เวลาเจอปัญหากับชีวิต ก็ไม่สามารถที่จะมีธรรมนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ อย่างที่บอกกับคุณผู้ชมนะครับว่า ผมเองโชคดีที่พยายามฟังคำสอนของพระพุทธเจ้า หรือพยายามที่จะศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้า จนสามารถที่จะจำได้ แล้วก็มีปัญหา ก็นำมาพินิจพิจารณา แล้วก็นำมาปรับใช้นำมาแก้ปัญหาชีวิตต่างๆ ซึ่งหลายๆท่านเองนะครับ เวลาเจอปัญหากับชีวิต เมื่อไม่สามารถที่จะนำคำสอนของพระพุทธเจ้ามาปรับใช้ได้ คุณผู้ชมเองก็เลยจมปลักอยู่กับปัญหา พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า ถ้าเราอยู่ในช่วงที่รู้สึกหดหู่ รู้สึกท้อแท้นะครับ ให้เรานั้นพยายามที่จะ พินิจพิจารณาดูว่า สิ่งที่เรารู้สึกอย่างนั้นมันเกิดจากอะไร คือพยายามใคร่ครวญพินิจพิจารณาต้นเหตุหาสาเหตุมัน เข้าไปดูว่า เราไปตั้งความปรารถนาอะไรไว้ เรามีความตั้งใจอะไรไว้ อยากได้อะไร เราวางแผนอะไร เราคิดอะไรอยู่ ถ้าเราสามารถที่จะไปพินิจพิจารณาธรรมเหล่านั้นในสิ่งที่เราตั้งความปรารถนาไว้ได้ เมื่อเราเข้าไปเห็น มันจะทำให้เรานั้นสามารถที่จะละอาการหดหู่หรือท้อแท้นี้ได้ เพราะถ้าเราไม่สามารถที่จะเข้าไปเห็นอาการเหล่านี้ เราก็จะปรุงแต่งต่อไปเรื่อยๆ คือเราไม่สามารถที่จะรู้ว่าต้นเหตุจริงๆ มันเกิดจากอะไร เราก็จะคิดจะปรุงแต่งอย่างที่เราอยากได้ไม่จบไม่สิ้น วันๆอยู่กับจินตนาการหรืออยู่กับความคิดในวันข้างหน้าอยู่กับความคิดต่างๆหรือเอาความคิดในอดีตมาปรุงแต่งแต่เราไม่รู้ว่าสิ่งที่เราปรารถนาอยากจะได้ หรือเราอยากจะหลุดพ้นนั้นมันคืออะไรเพราะว่าบางทีบางท่านเองก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของหนี้สิน มีปัญหาในเรื่องของการใช้จ่าย มีปัญหากับเรื่องของสามี มีปัญหาเรื่องกับภรรยามีปัญหากับพ่อแม่หรือญาติพี่น้อง แต่เมื่อเกิดปัญหาเหล่านี้เราไม่ได้พินิจพิจารณาต้นตอต้นเหตุว่าจริงๆแล้วมันเกิดจากเราไปตั้งความปรารถนาอะไรไว้กับคนอื่น เราอยากให้สามีดีกับเราอยากให้สามีเป็นไปอย่างที่เราต้องการ หรือเราอยากให้ภรรยานั้นเป็นไปอย่างที่เราปรารถนาอยากให้พ่อแม่ดีกับเราอยากให้ท่านช่วยเหลืออยากให้พ่อแม่ของเราเป็นคนดี หรือแม้แต่ญาติพี่น้องของเราเราก็อยากให้ญาติพี่น้องของเรานั้น รู้จักทำมาหากินรู้จักเป็นคนดี แต่เมื่อเราไม่ได้สิ่งที่เราตั้งความปรารถนาไว้แบบนี้ มันก็เกิดความท้อแท้เกิดความหดหู่เพราะว่าเราไปตั้งความปรารถนาไว้กับคนอื่นว่า คนอื่นจะต้องเป็นไปอย่างที่เราวางแผนไว้เปรียบเหมือนบางท่านเองนะครับที่พอมีกำลังมีเงินทอง สามารถเลี้ยงดูภรรยาเลี้ยงดูสามีหรือ เลี้ยงดูพ่อแม่เลี้ยงดูครอบครัวญาติพี่น้องได้ ก็ปรารถนาว่าเราช่วยเหลือในเรื่องของด้านการเงินในเรื่องของปัจจัยในเรื่องของอาหารการกินต่างๆแล้ว ญาติพี่น้องพ่อแม่หรือลูกหลานหรือสามีภรรยาของเรานั้นเขาจะต้องเป็นคนดี เขาจะต้องไม่เกเรเขาจะต้องเป็นไปอย่างที่เราต้องการ แต่เมื่อนิสัยเมื่อการใช้ชีวิตของเขานั้นมันไม่เป็นไปอย่างที่เราต้องการ เราก็รู้สึกท้อแท้กับการทำความดี รู้สึกท้อแท้ที่เราช่วยเหลือคนอื่นช่วยเหลือญาติพี่น้อง แต่ญาติพี่น้องก็ไม่เห็นใจเราเลย นะไม่กลับตัวกลับใจบางคนก็เป็นคนไม่ดีบางคนก็เป็นคนพาลเป็นคนเลวไม่อยู่ในศีลในธรรมเราเองเมื่อตั้งความปรารถนาไว้กับคนอื่นแบบนี้ มันไม่ได้อย่างที่เราต้องการ มันก็รู้สึกท้อแท้ไม่อยากจะทำดี ไม่อยากจะช่วยเหลือใครไม่อยากจะเป็นคนดี แต่บางท่านเองอาจจะไม่ได้มีเงินทองมีแต่หนี้สิน อันนี้ก็จะยิ่งลำบาก ซึ่งผมเองก็เหมือนกับคุณผู้ชมเรามีหนี้สิน แต่ทำไมยังใช้ชีวิตได้อยู่เพราะว่ามีธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านี่แหละนำมาปรับใช้ แต่บางท่านเองก็พอมีหนี้สิน พอมีภาระต่างๆที่จำเป็นจะต้องไปหยิบยืมคนอื่น เกิดการใช้เงินแล้วบางทีก็อาจจะใช้เกินตัวหรือไป หยิบยืมคนอื่นมากเกินไป แต่การงานหรือรายได้ที่เรามีนั้น มันไม่พอใช้หนี้ นอกจากไม่พอใช้หนี้แล้ว ในเรื่องของการนำมาใช้จ่ายในครอบครัวก็ยังไม่พออีก ปัญหาตามมาก็คือทำให้คุณผู้ชมนั้นรู้สึกท้อแท้ กับการที่เราหารายได้ไม่สามารถที่จะจุนเจือตัวเองหรือจุนเจือครอบครัวได้อย่างเต็มที่หรือใช้หนี้คนอื่นได้ ดังนั้นเมื่อเราใช้หนี้คนอื่นไม่ได้ใช้หนี้คนอื่นไม่ทัน บางท่านเองนั้นก็บางที เราเองเอาหน้าเอาตามากเกินไป เราไม่ยอมรับความจริง คือถ้าเราไม่ไหวเราก็ต้องบอกเขา เราต้องยอมรับว่าเราไม่ไหว อย่าไปฝืนอย่าไปทุกข์อย่าไปท้อแท้ เราต้องคุยกับเจ้าหนี้คุยกับเขา เราไม่ต้องอายเพราะว่าตอนที่เราไปยืมเขามันน่าจะอายมันควรจะอายตั้งแต่ตอนนั้นแล้วที่เราเองนั้นบริหารจัดการเงินไม่ได้แล้วเราเองก็ต้องไปพึ่งพาคนอื่นซึ่งผมเองก็ไม่อายเพราะว่าตอนที่ไปยืมเขา มันก็เกิดจากตัณหาความอยาก เราอยากมีนู่นมีนี่หรือเราเงินไม่พอเราอยากจะนำมาใช้จ่ายมันก็เป็นตัณหาอย่างหนึ่งที่เราต้องไปกู้หนี้ยืมสินมา แต่เมื่อวันหนึ่งเราทำงานไปเราหาเงินไป แต่รายได้ของเรามันไม่เป็นไปอย่างที่เราต้องการ รายได้ของเรานั้นมันหดลงหรือมันน้อยลง เราอาจจะขยันมากกว่าเดิมด้วยซ้ำไป อาจจะทำงานมากกว่าเดิมด้วยซ้ำไป แต่รายได้มันไม่พอกับรายจ่าย เพราะว่าบางทีหนี้สินมันก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เพราะว่ามันมีดอกเบี้ย แต่บางท่านเองอาจจะไปหยิบยืมคนอื่นไม่มีดอกเบี้ย อาจจะเจอเจ้าหนี้ดี อาจจะเจอคนให้ยืมดี แต่เมื่อเราเจอคนดี เราก็ต้องรู้จักเกรงอกเกรงใจเขา ซึ่งการที่เราจะสามารถลดความรู้สึกท้อแท้หมดกำลังใจในเรื่องของการใช้หนี้นี้ เราเองต้องย้อนกลับไปพินิจพิจารณาว่า การที่เรามีหนี้นั้นมันเกิดจากอะไร มันเกิดจากเรานั้นเอาเงินไปทำอะไร เราต้องการเงินเหล่านั้นมาทำอะไร เราไปหยิบยืมคนอื่นมาเพื่ออะไร ถ้าคุณผู้ชมสามารถพินิจพิจารณาได้แบบนี้ หลังจากนี้เราเองก็สามารถที่จะใคร่ครวญว่า การใช้ชีวิตของเรานั้นณปัจจุบันนี้ หนี้สินของเรานั้นมันมีเท่าไหร่ เราควรจะทำอะไร เราควรจะหาอย่างไร เราควรจะใช้จ่ายอย่างไร เราก็จะรู้ว่าอ๋อสิ่งที่เรานั้นเป็นทุกข์หรือเรารู้สึกท้อแท้หมดกำลังใจ มันเป็นเพราะการที่เรานั้นไม่มีเงินใช้หนี้ หรือเราหาเงินไม่ได้อย่างที่เราปรารถนา มันเกิดจากการที่เรานั้นสร้างเหตุปัจจัยมาแล้ว เราไปหยิบยืมเงินคนอื่นจำนวนเท่านั้นเท่านี้ แล้วพอเราหาไม่ได้ หรือเขามาทวงหนี้เรา เราก็รู้สึกว่าหมดกำลังใจ เพราะว่าหาเงินใช้ไม่ทัน หรือบางท่านรู้สึกอายที่ใช้เงินไม่ทัน ก็เกิดการท้อแท้ เกิดการหมดกำลังใจ ไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ ไม่อยากจะทำอะไร ไม่อยากจะไปไหน รู้สึกท้อแท้เหลือเกิน ซึ่งการที่เรารู้สึกแบบนี้นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้พินิจพิจารณา เราไม่ได้ใคร่ครวญในสิ่งที่เราไปตั้งความปรารถนาไว้ ในสิ่งที่เราอยากจะได้ หรือสิ่งที่เราทำอะไรไว้ เราไม่เข้าไปเห็น แต่ถ้าเมื่อใดเราเข้าไปเห็นว่า เราปรารถนาสิ่งใดแล้วมันไม่ได้สิ่งนั้น ทำให้เรารู้สึกท้อแท้ ทำให้เรารู้สึกเป็นทุกข์ ทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจ ทำให้เราต้องเสียคำพูด เราเองก็สามารถที่จะเรียบเรียง หรือมาคิดมาพิจารณาว่า ณ ปัจจุบันนี้เราควรจะแก้ปัญหาเหล่านี้ได้อย่างไร อย่าไปอายคนอื่น และอย่าไปโทษตัวเอง เพราะการที่เราไปรู้สึกอายเนี่ย มันทำให้ตัวเองนั้นรู้สึกท้อแท้ หรือเวลาที่เราตั้งความปรารถนาไว้ แล้วเราทำไม่ได้ อย่างเช่นเราไปพูดกับคนอื่นว่าเราจะทำแบบนี้ เราจะพูดแบบนี้แล้วเราทำไม่ได้เราพูดไม่ได้ เราก็เลยรู้สึกอายคนอื่นที่เราทำไม่ได้เพราะเราไปพูดแบบนั้นแล้วไปรับปากแบบนั้นแล้ว และเมื่อทำไม่ได้คุณผู้ชมก็รู้สึกท้อแท้ รู้สึกละอายรู้สึกอายคนอื่น ไอ้ความรู้สึกเหล่านี้แหละทำให้คุณผู้ชมเดินต่อไปไม่ได้ ทุกคนนั้นมีการผิดพลาดมันไม่เป็นไปอย่างที่เราปรารถนาทุกอย่างหรอกทุกอย่างมันมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป การที่เราตั้งความปรารถนาไว้ หรือสิ่งที่เราคิดไว้ว่ามันจะต้องเป็นไปอย่างที่เราต้องการ มันไม่เที่ยงและมันก็เป็นทุกข์มันสามารถแตกดับได้แตกสลายได้คือความปรารถนาของเรานั้น มันไม่เป็นไปอย่างที่เราต้องการเสมอไปมันเปลี่ยนแปลงได้ ดังนั้นถ้าคุณผู้ชมเห็นสัจจะความจริงแบบนี้ คุณผู้ชมเองก็จะมีความเพียรที่จะละความคิดอกุศลหรือการพูดหรือการกระทำที่เป็นอกุศล แล้วกลับมาอยู่ณปัจจุบัน มาอยู่กับสิ่งที่เราทำ มาอยู่กับการเดินการยืนการนั่งการนอนรู้ตัวอยู่กับปัจจุบัน อยู่กับการไปการมาการหยุดการนิ่งหรือการทำงานก่อน มีความรู้สึกตัวอยู่กับปัจจุบันแบบนี้มันจะทำให้คุณผู้ชมนั้น ละอกุศลต่างๆความคิดในอดีตหรือการคิดในอนาคตความฟุ้งซ่านต่างๆได้ แล้วมันจะทำให้คุณผู้ชมนั้นเกิดปิติขึ้น ทำให้คุณผู้ชมนั้น มีความสุขอยู่กับปัจจุบันได้แล้วก็มีกำลังใจที่จะก้าวเดินต่อไปข้างหน้าอย่างมีความสุขได้ อย่าไปท้อแท้ เป็นโอกาสดีนะครับที่คุณผู้ชมจะใคร่ครวญในสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นมันเกิดจากอะไร เราไปตั้งความปรารถนาอะไรไว้เราสร้างเหตุปัจจัยอะไรไว้ ถ้าเราสร้างเหตุถูกผลที่ตามมามันก็จะถูกด้วยดังนั้นเรามีสัมปชัญญะคือรู้ตัวอยู่กับสิ่งที่เราทำณปัจจุบันก่อนทำปัจจุบันให้ดีที่สุดแล้ววันหน้ามันจะดีขึ้นเอง ผมก็ใช้หลักในการพินิจพิจารณาแบบนี้นะครับเวลาที่ผมเองนั้นเกิดความรู้สึกท้อแท้หมดกำลังใจ ที่จะก้าวเดินต่อไปก็จะมาใคร่ครวญว่าสิ่งที่ทำให้เรานั้นหมดกำลังใจ หรือไม่มีกำลังที่จะเดินต่อไปทำให้เรารู้สึกหดหู่รู้สึกท้อแท้เกิดจากอะไรซึ่งส่วนมากก็คือเราหาเงินใช้หนี้เขาไม่ทัน เรามีหนี้มากเกินไป รายได้ของเรานั้นมันไม่พอกับรายจ่ายดังนั้นเมื่อเห็นแบบนี้ก็จะรู้แล้วว่าเราสร้างเหตุปัจจัยที่ยังไม่ดีพอ ก็กลับมาอยู่กับปัจจุบัน ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด พยายามมีความขยันหมั่นเพียรให้มากที่สุด ไม่ปล่อยให้เวลาต่างๆที่เรามีนั้น เป็นเวลาที่ไร้ประโยชน์ พยายามใช้เวลาทุกเวลาให้มันมีประโยชน์ แล้วพอได้เงินมาถึงแม้ว่าอาจจะไม่มาก ก็พยายามที่จะใช้จ่ายให้มันสมดุลพอเพียงแก่ฐานะของตัวเอง และก็พยายามที่จะอยู่ในศีลในธรรม การอยู่ในศีลในธรรมก็เพื่อให้เรานั้นสร้างเหตุปัจจัยที่ถูกต้อง โดยที่เราไม่สร้างกรรมใหม่ที่ไม่ดี ไม่สร้างวิบากกรรมที่ไม่ดี เพราะมันจะนำพาให้เรานั้นมีความทุกข์หนักกว่าเดิมอีก เราจะมีความท้อแท้ มีความทุกข์กาย มีความทุกข์ใจที่มากกว่าตอนนี้ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ที่รู้สึกหมดกำลังใจ รู้สึกท้อแท้กับชีวิต รู้สึกหดหู่ ก็ลองใคร่ครวญพินิจพิจารณาว่า อาการที่เราเป็นนั้นมันเกิดจากอะไร เกิดจากเราไปตั้งความปรารถนาอะไรไว้ แล้วมันไม่ได้อย่างที่เราต้องการ ก็จะมีอาการท้อแท้หมดกำลังใจรู้สึกหดหู่ อย่างผมเองก็นำธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาปรับใช้ ด้วยการพยายามที่จะอยู่ในศีลห้า และพยายามที่มีศรัทธา มีจาคะ และมีปัญญาครับ กลับมาพบกับข้อคิดข้อธรรมตามคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน สาธุครับ